เพิ่มคลังคำศัพท์ เสริมการเรียนรู้ให้ลูกรัก ด้วยชุดหนังสือ My First Fun Words ช่วยปูพื้นฐานการอ่าน การจดจำคำ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาจีนอย่างสนุกสนาน
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งนะคะ วันนี้กุ๋งกิ๋งมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นมาฝากกันอีกเช่นเคย <laughs> กุ๋งกิ๋งจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปสู่โลกดึกดำบรรพ์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและน่าพิศวง เราจะได้รู้จักกับยุคแรกเริ่มของโลก การกำเนิดของสิ่งมีชีวิต และการใช้ชีวิตของเหล่าไดโนเสาร์ก่อนที่จะสูญพันธุ์ พร้อมตื่นตาตื่นใจไปกับโครงกระดูกไดโนเสาร์จากการขุดค้นในประเทศไทยค่ะ เรื่องราวจะน่าติดตามแค่ไหน ไปดูพร้อมๆกันในนิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ค่ะ
กุ๋งกิ๋งเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ Happy Kids ชุด เที่ยวพิพิธภัณฑ์ เรื่อง มณิศา ปาลกะวงศ์ ณ อยุธยา ภาพ นพดล กำจรไพศาล กุ๋งกิ๋งกับต้นกล้า ยิ้มเริงร่า คุยเสียงใส ตื่นเต้นจะได้ไปผจญภัยโลกล้านปี เดินทางถึงที่หมายตอนช่วงสายอากาศดี พวกเราอยู่ที่นี่ พิพิธภัณฑ์สิรินธร พิพิธภัณฑ์สิรินธร อุทยานโลกไดโนเสาร์ ต้องซื้อบัตรเข้าไป เข้าแถวไว้ ครูเคยสอน พ่อเดินนำไปก่อน เจอตัวใหญ่ ยืนคำราม รอยตีนไดโนเสาร์นำทางเราให้เดินตาม โซนแรกตอบคำถามโลกเกิดขึ้นได้อย่างไร มีเสียงคนบรรยายและภาพฉายบนจอใหญ่ บอกเล่าความเป็นไปกำเนิดโลกและจักรวาล กุ๋งกิ๋งก้มมองพื้นแล้วหยุดยืนดูตาราง มาตราธรณีกาลบอกอายุโลกของเรา มาตราธรณีกาลคือการลำดับเหตุการณ์ทางธรณีวิทยาตั้งแต่กำเนิดโลกจนถึงปัจจุบัน โดยแบ่งเป็นช่วงเวลาเพื่ออธิบายวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลก มหายุค แรกเริ่มต้น ไร้ผู้คน โลกเงียบเหงา เรื่องราวถูกบอกเล่าอยู่ในตู้ที่เรียงไว้ กุ๋งกิ๋งเข้าไปมองสัตว์จำลองอยู่ข้างใน ดูแปลกแตกต่างไปล้วนอาศัยในทะเล พาลีโอโซอิก มหายุคแห่งวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตโบราณ Paleozoic the era of ancient life evolution เมื่อเริ่มมีต้นไม้สัตว์ทั้งหลายเริ่มหันเห ย้ายขึ้นจากทะเลเกิดวิวัฒนาการ ปรับตัวอย่างใจเย็นจนกลายเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ครองโลกอยู่ยาวนานร่วมกับเพื่อนยุคเดียวกัน ตรงโน้นตู้อะไร สามตู้ใหญ่ตั้งเรียงกัน อะไรอยู่ในนั้นกุ๋งกิ๋งเดินนำไปดู มีฝูงไดโนเสาร์จำลองเล่าความเป็นอยู่ สามยุคอันเฟื่องฟูจนเข้าสู่ช่วงสูญพันธุ์ มีโครงกระดูกใหญ่จำลองไว้ให้ชมกัน พ่อคะ ไปตรงนั้น น้องรีบหันมองตามไป พ่ออ่านชื่อสายพันธุ์ใต้ชื่อนั้นระบุไว้ ว่าขุดพบในไทยพร้อมชื่อใหม่บอกที่มา สยามโมไทรันนัส อีสานเอนซิส เข้าสู่โซนระทึก กุ๋งกิ๋งนึก มองซ้ายขวา เหมือนได้ย้อนเวลากลับสู่ยุคดึกดำบรรพ์ มีโครงไดโนเสาร์ที่บอกเล่าเรื่องต่างกัน ชีวิตในยุคนั้นแต่ละพันธุ์อยู่อย่างไร เมื่อสิ้นสุดยุคทองสัตว์ทั้งผองสูญพันธุ์ไป มีเพียงซากเหลือไว้จนเราได้ขุดขึ้นมา ที่ห้องปฏิบัติการผู้เชี่ยวชาญมุ่งศึกษา เพื่อบอกเล่าที่มาคืนชีวิตโลกล้านปี ดูจบจากข้างในพ่อพาไปดูอีกที่ อาคารหลุมขุดนี้มีซากจริงเก็บเอาไว้ พระวัดสักกะวันพบซากนั้นก่อนใครๆ จึงช่วยรักษาไว้ให้คงอยู่ได้ยาวนาน มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์มหัศจรรย์สนุกสนาน กุ๋งกิ๋งยิ้มเบิกบาน คราวหน้าไปเที่ยวไหนดี ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ด้วยกันนะจ๊ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้กุ๋งกิ๋งและต้นกล้าพาเพื่อนๆไปตะลุยโลกดึกดำบรรพ์หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ คราวหน้า กุ๋งกิ๋งจะมีนิทานเรื่องอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะ แล้วพบกันใหม่ในรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง ทุกวันเสาร์แรกของเดือน และทุกวันที่ 15 ของเดือน ที่ช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ อย่าลืมมากดไลค์และกดติดตามเพจกุ๋งกิ๋งด้วยนะ สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ